น้ำแห้งนี่ละ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับอยากเข้ากล้องก็ไม่บอก มาแล้วโอ้ยหลุดซะเนาะ กินไก่ได้ครับผมลืมถ่าย วิดีโอซ้ำไอ้ โอ้ยหลุดอีหลี โอ้ยไปอีหลี อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับอยากเข้ากล้องก็ไม่บอก มาแล้วโอ้ยหลุดซะเนาะ อยากเข้ากล้องก็ไม่บอก อยากเข้ากล้องก็ไม่บอกมาแล้วครับเติมแรกของเราโอ้โหใส่งามเลยครับผม นี่เลยใส่สวยๆอ้วนปุ๊ก มา ดูสิ หลุดซะละ อ่าหนึ่งแต้ม เป็นศพสนาม เอออยากเข้ากล้องก็ไม่บอกนะครับผม ติดไม่มินครับผม รถไปคันแน่จังหน่อยติดขอบปากนิดเดียว เลยครับผมใส่ปลาใส่สวยๆ สุดยอด ฝากผลงานด้วยนะครับ บ่ขึ้นเลยดิ มาแล้วครับผม มาแต้มที่สองมาแล้ว โอ้โห แต้มที่สองของเรามาแล้วครับผม กินไก่ได้ครับผมลืมถ่าย วิดีโอซ้ำไอ้ ไหนดูสิ ปลาตัวน้อยๆนี่วะพูดดิ โอ้ยยังก็ขวดอยู่เห็นว่ากันเลย นี่ครับผมตัวปลากับตัวขวด ไอ้ กว่าจะได้ตัวลงไปล่างจะบหลุดออกเลยบ่ ล่างใช่ไหมนี่ <laughs> ตะกี้ตม ไป โอ้ยหลุดอีหลี โอ้ยไปอีหลี โอ้ยนายเนี่ยคนเลยนี่ครับผม เอาปลาลงไปล่าง ไปเลยครับผม ไอ้ยะ